รื่องการงานโอเค everything jingle bell คือหยิบจับทำอะไรมันประสบความสำเร็จไปหมดเลยราบรื่นนะการงานราบรื่นรุ่งเรืองเออนะราบรื่นรุ่งเรืองนะส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยมีกินมีใช้นะไม่ขัดสนแน่นอนเพราะพลังบุญของคุณค่ะชาวธาตุน้ำนะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าพอมีบ้างแต่อย่าละโมบโลภมากลาภจะหายเพราะว่าลาภของคุณส่วนใหญ่ต้องมาจากการลงมือทำหรือการกระทำซะมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดต้องบอกเลยมีคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะมีคนแอบชอบแอบชื่นแอบชมแอบรักแอบหลงในตัวคุณอยู่เออ เผลอๆ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เขาอาจจะแสดงตัวก็ได้เออส่วนคนสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเพิ่มเติมนะคะแต่เหมือนคุณยังไม่ค่อยเปิดใจนะสถานการณ์ความรักอาจจะยังทรงๆอยู่แต่ต้องบอกว่ามันก็ไปกันได้ถูๆไถๆไปได้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ความรักเป็นความสบายใจ เป็นความสบายใจถ้างอนถ้าทะเลาะกันต้องบอกว่าดีกันได้แน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าดีอยู่แล้วก็จะดีเป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจสบายใจสดๆอยู่กันแบบสบายอกสบายใจเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่มีแต่ความอุ่นกายสบายใจเออ